ถ้าใครเคยดูปีเตอร์แพนเวอร์ชันการ์ตูน จะต้องจำนางฟ้าหน้าตาจิ้มลิ้มที่มักจะงอแงใส่ปีเตอร์แพนอยู่เสมอ ได้เป็นอย่างดี นางฟ้าน้อยองค์นี้ก็คือ fairy มีชื่อว่าทิงเกอร์เบล เธอคอยอยู่เคียงข้างปีเตอร์แพนและช่วยเหลือเขาในทุกๆอย่าง ในการ์ตูนเราจะรู้สึกว่าทิงเกอร์เบลน่าจะแอบหลงรักปีเตอร์แพนอยู่เงียบๆ ก็เลยมักจะทำตัวกระบึ้งกระบอนใส่หนุ่มน้อย และยังมีฉากหึงหวงใส่เวนดี้ด้วย จนหลายๆคนมองว่าทิงเกอร์เบลเป็น fairy ตัวร้ายที่ลอบทำร้ายเวนดี้จนเกือบจะต้องเสียชีวิต ว่าแต่ความจริงแล้ว GM Barry ผู้เขียนเรื่องปีเตอร์แพนตั้งใจให้เธอเป็นตัวแทนของอะไรกันนะ 1. ทิงเกอร์เบลเป็น fairy หน้าที่ของเธอคือคอยซ่อมและพิทักษ์หม้อและกาน้ำ ชื่อทิงเกอร์หมายถึงสองอย่างนี้แหละ เพราะทิงเกอร์เบลแปลว่าช่างบัดกรีหรือช่างปะหม้อก็ได้ ในภาพยนตร์มีฉากที่ทิงเกอร์เบลพูดถึงอาชีพนี้ของตัวเองด้วย และเธอบอกว่า ฉันไม่ได้อยากเป็นแค่ fairy ที่ดูแลกาน้ำ แต่อยากทำอะไรได้มากกว่านั้น 2. ทิงเกอร์เบลปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ปีเตอร์แพนเมื่อปีค.ศ. 1904 สร้างโดย GM Barry นักเขียน และเธอก็มีนิสัยเหมือนกับการ์ตูนไม่มีผิด นั่นคือคอยอยู่ข้างๆปีเตอร์แพนและเป็น fairy ที่นิสัยขี้งอน ขี้อิจฉา อารมณ์ร้อน ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับปีเตอร์แพนของเธอ 3. ทิงเกอร์เบลมีสิ่งพิเศษคือผง fairy ที่เมื่อโรยใส่ใครก็จะทำให้บินได้ ไอเดียนี้เพิ่งมาเกิดขึ้นในภายหลัง หลังจากที่หนังสือตีพิมพ์ออกไป แล้วมีเด็กมากมายพยายามจะบินด้วยตัวเอง จนบาดเจ็บไปตามๆกัน สุดท้าย GM Barry เลยต้องเพิ่มข้อมูลนี้ลงไปว่าปีเตอร์แพนและเด็กหลงทางบินได้เพราะได้สัมผัสผง fairy จากทิงเกอร์เบลนั่นเอง ถ้าเด็กคนไหนอยากจะบินได้ก็ต้องรอผง fairy ของทิงเกอร์เบลก่อน ไม่ใช่คิดจะบินก็บินสุ่มสี่สุ่มห้า 4. เสียงทิงเกอร์เบลในการ์ตูนเกิดจากการใช้อลูมิเนียมมาสีกัน ไม่ใช่เสียงของกระดิ่งหรือระฆังอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ 5. ตอนแรกทิงเกอร์เบลเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกเจ้าหญิงของดิสนีย์ แต่สุดท้ายแล้วดิสนีย์ก็ตัดสินใจตัดเธอออกในที่สุด เพราะคิดว่าเธอพิเศษในแบบของตัวเอง 6. ทิงเกอร์เบลเป็นเจ้าของประโยคสุดโรแมนติกที่เป็นตำนานของเรื่องปีเตอร์แพน นั่นคือ ได้ว่ารู้จักไหม ดินแดนที่อยู่ระหว่างช่วงเวลาหลับและช่วงเวลาตื่น ดินแดนที่เธอได้ในความฝัน ที่นั่นคือที่ที่ฉันจะรักเธอเสมอ ปีเตอร์แพน และฉันจะรอเธอเสมอไป 7. ทิงเกอร์เบล เป็น fairy ที่เกิดจากเสียงหัวเราะของเด็กทารกแรกเกิด G.M. Barrie เขียนไว้ว่าเมื่อใดที่เด็กทารกหัวเราะ เมื่อนั้น fairy ก็จะถือกำเนิดขึ้น เป็นไอเดียที่น่ารักทีเดียว 8. ในหนังสือปีเตอร์แพนตอนจบ J.M. Barrie เขียนแบบห้วนๆว่าทิงเกอร์เบลตาย และปีเตอร์แพนก็หลงลืมเธอ รวมถึงเวนดี้และกัปตันฮุกด้วย ไม่ใช่ตอนจบแบบ happy ending เลยจริงไหม